สองดอกนี้ค่ะพี่น้อง โอ้หัวนิ่ม ขานิ่ม เอาทุกคนดู อืม ดอกนี้แหละ <laughs> นิ่มเป๋เลยค่ะ สรุปไม่เอาไปนะสองดอกนี้คือนิ่มแล้วค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ว้าย ดอกมาเลอะเลยอ่ะ อ่ะให้ดูค่ะค่ะ โอ้ เสียงดังหน่อยนะอยู่ป่าริมถนน ป้า ฮะ นี่ค่ะ ตัดขา ว้า คุณน้าค่ะดู แน่นปึกค่ะ สวยมากดอกนี้ดูสิ ให้ดูเทียบกับหน้า นี่ค่ะขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะทุกคน อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ โห อ้าวให้ดูค่ะให้ดู ว้า สวยมาก อืม นี่ค่ะ โอ้ยทุกคน อืม นี่ค่ะโอ้โห ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะก็เลยมาค่ะไปกันต่อค่ะ ดู คน จะแหวกให้ดูโอ้โห เราดูความเป็นขา เห็นกันไหมคะ นี่ ออกมาแล้วค่ะ ทุกคนดู สวยมาก อ้าว ตัดประมาณนี้นะคะโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ แหวกค่ะ โอ้โห แหวกให้ดูความงามค่ะ ว้าย เอาขึ้นมา ป่าขึ้นมาแล้วค่ะ สวยมาก อืม โอ้ดูดอกนี้สิคะ อุ้ยอ่อนมากเลยดูค่ะ โอ้ ดูดอกนี้ค่ะ แน่นปึก โอ้ โหทุกคน ไม่เอาขาไปนะดอกเนี้ย คือหัวอ่ะโอ้โห แน่นอ่ะอ่ะ เดี๋ยวสำรวจอีกทีนะคะ โอ้ดอกนี้ซุ่มอยู่ค่ะ เห็นไหม นี่นี่ ซุ่มอยู่ค่ะโอ้โห แล้วหัวอ่อนมาก เดี๋ยวนะ อึ๊บ <laughs> ขึ้นยากขึ้น อึ๊บ นี่ ออกมาแล้วค่ะ ยังอ่อนเลยค่ะดอกนี้ เนี่ยฝนมันเพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะคะแล้วเห็ดอ่ะชอบมากเลยนะฝนตกแบบนี้นี่ค่ะ มาลุ้นดอกนี้ค่ะ หัวทุกคนหัว <laughs> อ่ะ <laughs> จับขาไปคือรู้เลยค่ะ เห็นไหมนิ่มค่ะทุกคน แบบนี้เมย์ไม่เอาไปนะเก็บไว้ที่เดิม อยู่ข้างในเราก็เห็นค่ะ นี่ค่ะ ว้า โอ้โห ว้า ออกมาแล้วค่ะ สวยมากทุกคนขอเก็บก่อนนะทำเวลานะคะ โอ้ให้ดูอีกทีดอกนี้คือสวยมากค่ะ โอ้ดู ดอกนี้คือสวยมากดู ทุกคน ให้ดูใกล้ๆ ออกมาแล้วโอ้ กริบเลยค่ะดอกนี้ โอ้ดูสิ อ่ะหมุนให้ดูความงามค่ะ ว้าวหนึ่งสองสาม มาดูว่าสามดอกดอกนี้ จะรอดไหม อืม ดอกที่หนึ่ง กดหน่อย โอ้โหดูขาดอกนี้ ดอกที่สอง ดอกที่สามนี่ค่ะ ไอ้โห ดอกที่สามสวยมากทุกคน สามดอกโอ้ดอกนี้สวยที่สุด นี่ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานสามดอกเลยค่ะทุกคน โผล่มาแต่หัว แต่ก็เห็นค่ะทุกคน นี่ ป้า <laughs> ทุกคนเอ้ย สวยขนาดค่ะมาเดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ โอ้ กรอบมากเลยนะคะอ่อนเลยอ่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะสวยงามมากค่ะดอกนี้ ทุกคนอะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะได้แค่นี้ก็คือได้แต่เห็ดผึ้งหวานหมดเลยนะแล้วคือตอนนี้ ฝนลงเม็ดใหญ่แล้วค่ะทุกคนอ่ะให้ดูผลงานนะคะโอ้สวยมากนะคะ วันนี้ได้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รับชมจนจบนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะแต่ว่า ขอโชว์ดอกนี้หน่อยโอ้โหดอกนี้คือสวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะชื่นใจแล้วค่ะ